สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อ่ะพวกเราเย็นวันศุกร์ทันไหม
ทัน
ทัน
เย็นวันศุกร์แบบนี้ก่อนเกม premierleague แบบนี้
บอลเตะวันเสาร์
กับช่วงทายผล premierleague
อ่า
นี่สัปดาห์
สัปดาห์ที่
17
อย่าคิดนานนี่
17 17 17
โหนานๆทีได้ออกกล้องสี่คนนะ
เฮ้ย
หลังๆ location ไม่ค่อยดี
โดนไล่ที่บ่อย
<laughs> เดี๋ยวไล่ที่ไป
อ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพวกเราแค่ชอบดูบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราทุกช่องทางเลยนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับอ่ะ เริ่มมาเลยดีกว่า
มา
ทายผล
ช่วงอะไรนะ
ทายผล
ทายผล
ทายผล้
โอ ได้ฟังวะเนี่ย
ได้ฟังก็ดีมีสิ่งรบกวนเมื่อกี้เอา
3 2
คู่แรกเลยดีกว่า
อ่ะ
อ่ะ
นิวคาสเซิลเชลซี
คู่แรก เดี๋ยวเริ่มเชลซี
อ่ะ ทิวให้คนแรกเลย
ว่าไงพี่ว่าไงอ่ะ
1-0เชลซีชนะ
เดี๋ยว
เนี่ยไปเยือนเขานะ
เฮ้ยเขาหนีเรานะมีผลนะ
อืม
ปะ
มีผลต่อแมนยูนะ
นะ เรา
วิเคราะห์
วิเคราะห์เรา
อ่า
เอาความเป็นจริงเราไม่ได้
เย่
หวย
โอ้ยแมนยูอย่างเดียว
อ่ะพี่แก๊ส ว่าไง
นะ
พี่แก๊สว่าไง
คู่นี้ผมให้ 1-1
นี่
ใช่ในบ้านนิวคาสเซิลโดนฟอเรสต์หรือใครนะตกมาไม่แน่ใจ
ซันเดอร์แลนด์
ใช่ไหมคู่ที่
โดนแมวข่วน
เดี๋ยวแม่ขวางกูปรับ
แมวตบนกเหรอ
อืม
แล้วมีแมตช์ที่ร้านอังกฤษ
ใช่
อ๋ออ่ะคู่นี้ให้ 1-1 ครับ
ยากเหรอพวกนี้ผมอาจจะไอ้เชลซีแล้วกันนิวคาสเซิลก็น่าจะผิดหวังมาเสียกำลังใจไปนิดหน่อย ก็นิกวอตคอมเมโด
คมเหลือเกิน
คม
คมเหลือเกินโกตัวเองอะ
เขาสะบัดไปทางไหนผมยังงงเลย
ไม่เขาลืมไปว่านั่นคือประตูเขา
สะบัดจะสวยใช่
2-1แล้วกัน2-1 สกอร์ยอดนิยมนะ
2-1 2-1
ผมให้2-2เลย
ยิง
บอลสนุกคู่เนี้ย
ยิงเยอะ ยิงเยอะตั้งแต่หัวค่ำเลย
อ่าผมให้สูงไปเลยพี่ครับ
อืม
อืม
ยิงกันเยอะยิงกันเยอะยิงกันเยอะ
อ่า
อ่ะพูดต่อไปดีกว่า
ให้ ให้สกอร์สูง
บรี
ให้สกอร์สูงให้สกอร์สูง
ให้ มันเยอะให้มันเยอะ
เออ
เออ
เออเออยิงเยอะยิงเยอะ
คู่ต่อไปครับ
บอร์ดมัดเบอร์รี่
อ่า
เอ อ
บอร์ดมัด
น่า
มาเสมอแมนยูได้ 4-4
น่าจะได้ความมั่นใจ และไอ้นี่ไม่ได้มาด้วยอะไรเซจินโยอะไรอ่ะ
เซเมนโย
เซเมนโย
เออนั่นแหละไม่ได้ไปเพราะว่าบอล
ไปไหนอ่ะ
ไม่ได้เข้ารอบกาหน้าไม่เข้ารอบ
ใช่เขาไม่ได้ติด
คือเซเมนโยอยู่เหมือนเดิม
ใช่อยู่เล่น
อืม
อ๋อไปแล้วไม่ได้เข้ามาอะไร
ไม่ ใช่ก็
อะไรเขายิงนิดเดียวยังลืมชื่อเขาเลย
ก็ อืม
ไม่ต้องหัดจำนะจะย้ายไปอยู่แมนยูแล้ว
เฮ้ย
เขายิงลูกนั้นแหละ
มามกราหรือมาไหน
มกราเลยเอามกรา
มกรา 60 60 60กว่าๆเลยมา
63ล้านปอนด์เท่ากับ คุณย่า
แมนยูเสนอไปแล้วเหลือแต่
อืม
เอามาทำไม
มาบิงแบ็คขวาเอ้ยบิงแซกกัน
เอามายิงแมนซิตี้ไง
จบไป
หรอ
เอามายิงแมนซิตี้ไง
แล้วพี่ไม่ต้องซื้อทั้งลีกเลยเหรอ
ฮะ
ได้ปะล่ะ
ก็ขายแมนยูได้ก็น่าจะซื้อทั้งลีกได้
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะมา
คู่นี้อันดับผมให้ ยิงกันเยอะเหมือนเดิม2-2แต่ว่าเสมอเพราะว่าฟอร์มก็ชนะเสมอแมนยูไม่ได้ก็ไม่มีอะไรหรอก
มองกล้องด้วยอย่ามองแต่จอ
อ๋อโอเค
เออ
<laughs> ไม่มีใครมองจอเลยเออมองกล้องเลย
ครับ2-2คู่นี้
2-2
คู่สี่ทุ่ม
ส่วนผมอ้าว
ผม
ไปก่อนแน่
แน่
เอา
<laughs>
ผมเนี่ยผมก็เอาผมก่อนผมให้2-0เจ้าบ้าน
อ่ะ
2-0
ชนะ
อืม
บอร์นมัธชนะ
เบลลี่ ผมก่อนแล้วกันนะตามไป เบลลี่
เรียงเลย
บอลมัดเหมือนกัน2-1ป่ะ กำลังสวย
เบอร์ลี่เล่นดีนะแต่ เหมือนตัวเขายังไม่ดีพอ
เดี๋ยว
สำหรับผม บอลหมัด 2-0ผมว่ามันน่าจะชนะได้ 2-0
ใช่
อืม
ยังไงก็ เอาอยู่ประมาณเอาอยู่นะเบอร์ลี่ก็เป็นกำลังใจให้ผมให้2-1แล้วเผื่อยิงได้เยี่ยมความมั่นใจนิดนึง
ถ้าฟอร์ม เหมือนแมนเจอแมนยูอ่ะยังไงก็ชนะ
อืม
นี่แต่เบอร์ลี่เพิ่งชนะมา
ฮะ
ชนะแมนยู
เบอร์ลี่นะ
ไม่
ไม่ใช่
แมนยูชนะเบอร์ลี่มา
อ๋อโอเคอ่ะคู่ต่อไปดีกว่า
ไบรตันเปิดบ้านซันเดอร์แลนด์
ไบรตันซันเดอร์แลนด์ คู่สี่ทุ่มอ่ะ
ไบรตันนัดที่แล้วเป็นไงบ้าง
ไบรตันนัดที่แล้วเสมอเอ้ยเสมอหรือแพ้วะ
ชนะมาปะ
เหมือน
ไม่รู้อ่ะตรงนี้ก่อนพี่
ไบรตันแพ้
แพ้นะนำก่อนก็จริงแต่เหมือนแพ้ น่าจะโดนแซงท้ายเกมมั้งถ้าไม่พลาด
อ่ะพี่แก๊สว่าไงพี่
อ่ะพี่ให้เลยคู่นี้
อ๋อแพ้ลิเวอร์พูล
แมวเหมือนเดิมแมวตกเหมือนเดิมแมวตกนกเหมือนเดิมเลยเนี่ย
ดูแบบพี่คิดเหมือนผมเลย ใช่ซันเดอร์แลนด์ในแมวดำมันชอบสัตว์ปีกอยู่แล้วตัวเนี้ย่
ใช
ตกหมดอ่ะ
อืมตกนกเขาแมว
ผมให้เลย2-1
สอง
นกนางนวลอ่ะ
ผมเห็นมันพี่แก๊สผมว่าเนี่ย2-1เหมือนกันซันเดอร์แลนด์น่าจะหวดได้อยู่แล้วไบรตันไม่น่ารอด
อ่ะ เห็นไหมตกได้แมวตก
ผมให้ซันเดอร์แลนด์1-0
ไอ้
1-0
อ่ะเทียบ
สำหรับผม เสมอ 2-2
อื
อืม
ม
เป็นต่าง
เห็นตา
2-2 2-2
แต่มันก็ออกได้นะออกได้ทุกหน้านะ
ได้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 หมดแหละ
เพราะ
แต่แค่
ที่
ว่า
เห็นว่า
ก็จริงแหละตอนนี้คือไบรตันอ่ะอาจจะฟอร์มไม่ดีแต่ก็ยังมีทีเด็ดอยู่
อืมใช่สีเด็ด
ผมว่ายังมีทีเด็ดยังมีทีเด็ด
โอ้น่ากลัวเลย
แดนนี่เวลเบก
ใช่
เจ็บอยู่มั้ย
ไม่รู้แต่ยิงอ่ะนั่นเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคลง
อ่ะ
<laughs> กูต่อไป
นี่นะ
คู่สี่ทุ่มเหมือนกัน
แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้าน
รับการมาเยือนของ
เวสต์แฮม
ไอ้คุณโค้ชไม่มีอันโตนิโอแล้วผมไปกลัวอีกแล้วแหละเฮ้ยกลัวอยู่คนเดียวแหละทีเนี้ย
เออ
เฮ้ยเขาไม่ถือค้อนมาทุบเรือเหรอ
แต่ล่าสุดคือเขานำวิลล่าสองรอบแมตช์ล่าสุด
สองรอบ ใช่
เขาโดนพลิกกลับมาแพ้
นั่นแหละ ใช่เวียดนามในบ้านปีนี้ก็ เฉยๆ
นี่
นี่มาเยือนอีกเป็นไง
โอ้ย ตายผลก่อนเกมวิเคราะห์กันตามรูปงานซิตี้ชนะมาต่อเนื่องผลงานก็ดีตกมาดริดมาแล้วด้วย
อืม
นี่
นี่ชนะแบบนี้ตอนนี้แจกี้ก็ฟอร์มดีโฟเดนก็ฟอร์มดีอาร์เลนก็ฟอร์มดี อ่ะของหลังก็ดีไปหมดนูนเยสที่เคยไม่ดีก็ดีตัวสำรอง
ถ้าใครก็ชนะได้วะดีขนาดนี้
ก็กลับมาได้แล้ว ปีนี้3แชมป์อ่ะไม่อยากพูดไม่เอาดีกว่า
ไม่อยากพูด
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
แล้วก็เหมือน15 แต้มอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ
ไปลิเวอร์ครับ
ใช่ครับ15 แต้ม ไม่แพ้สักนัด
อ่ะ
พูดเพื่ออะไร
ไม่น่าบ้านหรอกในบ้านแบบนี้ผมว่าน่าจะมีสัก 3-1
เยเดอร์
ไหน
เอ้ยมี clean sheet ในบ้านเหรอ
เนี่ย อาจจะลั่นนะลักลั่นมานิดนึงปล่อยเขายิงบ้างเดี๋ยวลูกได้เสียมันจะห่างกันเกิน ผมหนึ่งนะ
3-1
ไล่ไล่แม่ไอ้ไล่อาร์เซนอลไง
3-1 ลูกได้เสียผมเกินแล้วผมแซงเขาอยู่แล้ว
เอาละ
เขายิงไม่ทันผมหรอกแค่เสียเยอะไปหน่อย
อืม
อ่ะพี่เลยถ้างั้นพี่ให้ซิตี้ในบ้านเก็บ clean sheet ได้2-0
อืม
น่ารักเนี่ยได้แล้ว
ไม่หรอกอันนี้พี่ก็ตาม
ตามเนื้อผ้าตามเนื้อผ้าตามเนื้อผ้าอ่ะ
เนื้องาน
ผมให้ซิตี้1-0
เอ้ยฟอร์มดีทุกคนจะมา1-0เลย
ฮะ ผมเชียร์วาบิสก้า
อ๋อ
อ๋อไม่ให้ชนะไปเลยอย่างนั้นนะ
ฮะ กองหน้ามันไม่มีกองหน้ามันไม่มีอ่ะบอกเลย
แล้วเรื่องอะไร
1-0 อ่า
เออว่า 1-0
มันมีตะกร้างยินเนี่ยซ้ายขวา
ขวา
ขวา
น่าสนใจนะ
ขวา
เออ
ตัวบอกเป๊ปดึงมาดีกว่าชอบเหมือนกันนะบริษัทเนี่ย
อืมชอบชอบ
เดี๋ยวรอกูได้เก็บตัว
อ่ะ เอกฉันท์นะแมนซิตี้
สำหรับผม3-2แมนซิตี้ชนะ3-2
นึกว่าเว้น
ตกใจหมดเลย
นึกจะฉีก
อ๋อ
สะดุ้งสะดุ้งนิดหน่อย
เออ
3-2แมนซิตี้ชนะ
โอเคไปพูดต่อไปดีกว่า
อ่ะ
ปุ๊บแฮมตัน
เบรนท์ฟอร์ด
คู่ สี่ทุ่มพูดได้ เจอแบรนท์ฟอร์ด
คู่นี้ผมว่าน่าสนใจทั้งคู่ วูฟแพ้ <laughs> วูฟแพ้มายาวอ่ะ
เสมอว่าล่าสุดถ้า แพ้หรือเสมอ
เอ๊
แพ้เหรออ๋อโอเค
ใช่
แล้วก็ไบเอ้ยเบรนท์ฟอร์ดก็
ก็ไม่ได้ดีตอนนี้
ตอนนี้กลับมาดี
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะเพราะว่าวูฟอาจจะเป็น turning point อ่ะเล่นอาร์เซนอลเล่นอาร์เซนอลรับเป๋เลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่ก็คิดนะในบ้านด้วยอันเนี้ย อืม
แล้ว
นิดเดียวอ่ะเกือบมีแต้มกับอาร์เซนอล
ก็ แล้วลูกนั้นใครยิง
ยิงเขายิงหมดเลยวูฟยิงหมด
ใช่วูฟยิงหมดเลยยิง
อ๋อ
โอนโก
เข้าประตูตัวเอง3 ลูกใช่
สองลูก อืม
ใช่
อืม
โอนโกสองลูกแล้วก็ยิงได้อีกหนึ่งลูกก็เป็นสามลูกแต่แล้วนั่นชนะ
ใช่ ไอรอนไม่ได้ยิงชนะเฉย
บอลแม่งบอลไม่มีดวงบอลไม่มีดวง
บอลเนาะก็อย่างว่าเนาะ
ใช่
ไม่จำเป็นงั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีของเราเลยก็ได้นะเออ
ก็ยิงแข่งทีมเดียวก็ได้นะ
เออ
ยิงเข้าประตูตัวเองไปจบจบ
อ่ะวูฟเบรนท์ฟอร์ด
ผมว่า
พี่ อ่า
ผมให้เสมอ ผมให้เสมอ
<laughs> ผมว่า
ผมว่าพี่ก็ว่าไง
<laughs> ผมว่า
อ่ะโอนให้แล้วเท่าไหร่
อ่ะ
เสมอ1-1
เอ้ย
อ่าพี่ตามให้พี่เลยพี่ให้วูฟอันเนี้ยพี่ให้วูฟเพราะพี่เชียร์วูฟมาตลอด
อ่า
วูฟ2-1
ธรรมดา ผมว่ากันนะ
ได้ได้เอาก่อนเลย
ไม่ต้องแย่งกันแต่ละคน
เอาก่อนเลย
ผมก็เชียร์วูบนะอยากให้ชนะบ้างนะ
ฮะเชียร์อะไรนะ
เชียร์วูบเชียร์วูบเชียร์วูบ
เชียร์แล้ววูบ
เออ
เชียร์อยู่วูบนะ
เชียร์อะไรนะ
วูบ
วูบโอเค
วูบลงชื่อน่าจะวูบลงชื่อ
อืม
นัดนี้แต่เปิดบ้านไม่แน่อาจจะเอาอยู่มั้งตัดตรงการเล่นอ่ะอาจจะเป็นมาดริดนะที่มันมีกำลังใจมานิดหน่อยนะถึงจะแพ้
อืม
อืม
แต่ก็สู้ได้แบบ
อืม
น่ากลัวอาจจะยันเสมอเบรนท์ฟอร์ดได้ถ้าเสมอได้ก็อาจจะกลับมามีแต้มกับเขาบ้าง
อืม
วูบแล้วกันอาจจะ พลิกล็อกชนะสัก2-1
อ่
ในบ้านนะ
อืม
า
ภาษีชาวบ้าน กำลังใจเริ่มมา
อ่ะทิว
เบรนท์ฟอร์ด2-0
กินขาดเดียว
สวนเหรอ
ฮะไม่ได้สวนความจริง
นะแต่ว่าแต่ความเป็นจริงอ่ะใช่ใช่
พี่รอดูได้เลย เด็กแฟน แฟน เบรนท์ฟอร์ดจะทำติ๊กเกอร์มาเลย
อ่า ว่า
ฮะ ตูบมาเลย
โอ้
โดนตอนโดนตอน
ไปอ่ะ
ดูว่าผึ้งหรือหมาป่าแล้วกัน
อ่า 2-0 2-0ผม2-0
ครับนะ
ครบแล้วครบแล้ว
ยังมีคู่ดึกคู่
คู่ต่อไปไม่เราอ่ะครบแล้วจะตีคนเลย
ครบแล้วครบแล้ว
อ่ะคู่ต่อไปดีกว่าศึกสัตว์ปีก
อ่า
อืม
เนี่ย
เฮ้ยผมว่าน่าดู
ไก่หรือนก
อืมอย่าทำหน้างั้นดิ
ผมอ่ะเอาจริงๆนะถ้าให้เลือกตามฟอร์มอ่ะผมให้นกแต่ว่าแต่ในบ้านก็ให้ไก่ด้วย
อ่ะ มันเป๋ทั้งคู่อ่ะ
เพราะว่าใช่ไม่คือสเปอร์แพ้มาตั้ง3-0นะล่าสุด
ใช่ไงมันหนักทั้งคู่อ่ะตอนเนี้ย
แต่ว่าลิเวอร์พูลเขาชนะมา 2-0แต่ก็ใ
เพิ่งชนะมา
คนละครึ่งทาง
ห้ในบ้านสเปอร์ไปไอ้คู่นี้ให้เสมอแล้วกัน
ภาษีเจ้าบ้านอีกอ่ะ
ก็ให้เสมอไป
ใช่
เสมอ2-2
ลิ
หรือ 1-1
1-1
ลิเวอร์พูลน่าจะขาดซาร่านะแบบนี้
ซาร่าไปเล่นอียิปต์เหรอ
เออ
เอฟคอนเหรอ
แต่มีผลหรือเปล่าวะเพราะหลังๆก็ไม่ค่อยได้ลงนะ
ไม่รู้ ใช่
ไม่มีเขา
แต่ก็วันนั้นที่แล้วเล่น
ไม่มีเขาชนะไม่ได้นะวันนั้นอ่ะเอ
เออ
ใช่ใช่แต่กลับมาแล้วเหมือนน่าจะความสัมพันธ์ในทีมน่าจะดีขึ้น
อ อ่า
เอาแต่ตัวยังดีขึ้นอยู่
คิดว่า น่าจะดีขึ้นน่าจะได้เคลียร์สักหน่อยหนึ่งแต่นัดเนี้ยสเปอร์มันเป็นในโขดของทีมแบบเนี้ย
จริงเออใช่
ใช่ไอ้ Big Six นี่โดนทุกทีมอ่ะไม่ว่ามันจะพร้อมแย่แค่ไหนถ้าเจอ
มันเป็นอุปสรรค
Big Six มามันก็จะเป็นไอ้โขดขึ้นมาทันทีเลย
เอ้ยแต่ เฮ้ยแมนยูแพ้ปะ
เสมอ2-2
อ่าแมนยูไม่แพ้นะ
ผมแพ้ไง
เออ แมนยูไม่แพ้นะทำมันเล่นไป
เล่นเล่นอาร์เซนอลเล่นเชลซีเล่นหมด เรียกผู้ว่ามันน่าจะไม่รอดไม่น่าผ่านไปได้หรอก
ก็แมน ยูเก็บแชมป์หมดเลยยกเว้นเนี่ยสเปอร์เนี่ยที่ไปเสมอได้
ใช่ไม่ใช่แชมป์ไหม
อืม
แชมป์ดิเขาแชมป์ยูโร์ป้าไง
แชมป ยูโรป้า
อ๋อ
เท่าไหร่
ผมอ่ะให้ผมก่อนแล้วแหละผม2-2ไปสเปอร์
อ่า เฮ้ยคิดเหมือนผมเลยว่ะ
เนี่ยมันน่าจะยิงกันแลกกันเดือดอะแล้วก็พลาดกันทั้งคู่
อืม
อะส่งมาประมาณนี้มากกว่าอยู่ที่ความผิดพลาด
ผมให้1-1
อืม
อืม
ใช่เหมือนกันผมก็1-1โค้ช 1-1บอล
เออ ก็ต้องมาวัดกันแล้วแหละ1-1กับ2-2อ่ะ
อ๋อ
ใช่
ได้ก็ได้นี่ก็ได้นี่
นี
ก็มันก็เสมอเหมือนกันน่ะ
่
เออ
ใช่แต่ผมทำไมถึงผมถึงมองว่าเสมอจะเสมอ
อ่า
ผมมองว่า ตอนเนี้ยสเปอร์เขาพลาดมาหลายแมตช์แล้ว
อืม
บวกกับ ลิเวอร์ตอนนี้ไม่ได้ดีถึงกับขั้นที่แบบจะเก็บ ใครก็ได้ในลักษณะนั้นอะ
อืม
แล้วบอกกันว่าบอล อาจจะ เปิดแลกกันแหละแต่ก็น่าจะ
ใช่
ไม่สามารถที่จะชนะกันได้หรอกอาจจะเสมอ2-2ผมสำหรับผมนะ
ออกตรงนั้นแหละเพื่อนผมว่า2-2ก็น่าจะพลาดกันเยอะความผิดพลาดกันทั้งคู่อ่ะ
อืม อืม
หรือไม่ก็ระวังตัวกันทั้งคู่อาจจะจืดไปเลย
อืม
ใช่
ใช่
เพราะบอลคู่ใหญ่
ใช่
อืม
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 มันก็สามารถออกได้สามหน้านะ
ครับ
เอาที่มองว่านี่เพราะว่าเหมือนต่างคนก็ต่างเหมือนเช็คดูฟอร์มกันด้วยกันอ่า
ใช่ก็คืออยากได้สามแต้มทั้งคู่แหละแต่ถ้าเกิดว่ามัน
นะ
จับพลัดจับผลูมาแล้ว เออมีแต้มคนละแต้มก็ยังดีอ่ะ
ก็ยังดีก็มีแต้มแบ่งกันก็
อืม
จากสถานการณ์อ่ะใช่แต่ถ้าเสมอก็มีผลดีแน่นอนกับ
โอเคถือว่า
ก็ดี
อีกทีมหนึ่งเขาก็จะดีไปเลยใช่ใช่
ดีดีเลย ดีเลยดีเลยถือว่าดี
อ่ะ
คู่ต่อไป
คู่ต่อไปเอเวอร์ตัน
เอเวอร์เปิดบ้านอาร์เซนอล
ตกอาร์เซนอลจะไปเยือน อะไรนะเขาเรียกอะไรสนามเก่าก็แต่มันย้ายไปแล้วนี่เอเวอร์ตันชื่อสนามใหม่เออต้องปีเหลืองเลยนะ
ทอฟฟี่อ่ะ
กูดิสันพาร์คใช่ไหม
กูดิสันพาร์ค
เขาย้าย
เออแต่มันเปลี่ยนแล้ว
อืม
สนามใหม่แล้วเขาชื่อเปลี่ยนชื่อแล้วใช่
มันเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนชื่อปะ เออชื่อใหม่จำไม่ได้เหมือนกันแล้วที่ไหน
ไวท์ฮาร์เลนปะหรือว่าอะไร
เลนสเปอร์
วันนั้นเล่นมาสเปอร์
อ๋อสเปอร์ก็เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนชื่อเออเปอร์ก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นลอนดอนนะ
เหรอเขาเปลี่ยนชื่อเหรอ
อ๋อ
ใช่ไม่เปลี่ยนสนามกันที่มันทะเลาะกันอยู่อ่ะ
ใช่ อ๋อที่เขาทำใหม่เป็น 70,000ที่นั่งอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า อ่า
เอาสนามใหม่ไม่ได้ชื่อไว้เลยนะไว้เลนคือสนามเก่าอ่ะ
ใช่ไม่ได้ครับ
อ่ะมาเอเวอร์ตันอาร์เซนอลคู่นี้
อ่ะเปลี่ยนเลยไหม
พี่ให้ เอเวอร์ตันป่ะ
เอเวอร์ตัน
อืม
ใช่เพราะว่านัดล่าสุดอาร์เซนอลก็ไม่ได้ยิงเองเลยอ่ะ
บ้าน อืม
ไม่มีเท้าอ่ะ
แต่เขาก็เริ่มแบบสะดุดมาจากสองสามแมตช์แล้วไง
อืม อ่ะให้เอเวอร์ตันเหมือนที่เอเวอร์ตันชนะแมนยูแหละก็ให้ไป1-0
อืม อื
ในบ้านเอเวอร์ตันครับ
ม
คู่นี้ผมก็อยากแย่งอาร์เซนอลอยู่เหมือนกันนะแต่ด้วยเหตุผลที่ว่ามัน อาร์เซนอลก็ได้พักมา กลางสัปดาห์ไม่ได้มีเตะลีกครับ
อืม
ใช่ไหม น่าจะพักได้เต็มสูบอาทิตย์หนึ่งคิดว่าน่าจะเอาอยู่ถ้าแบบนั้นอ่ะเพราะก่อนหน้านี้ที่มันสะบัดสะบอมเพราะว่ามันน่าจะล้าใช่ใช่น่าจะล้า
รายการเยอะรายการเยอะรายการเยอะ
แต่ตอนเนี้ย มันมีตัวเจ็บด้วยเนี่ยนะล่าสุดไปเจ็บบ้างจ้างมันแต่ผมว่าอาร์เซนอลน่าจะเอาอยู่
อ่ะลีกครับ ลีกครับแมนไออาร์เซนอลไม่ได้เตะวันนี้หรอ
อย่างเตะสัปดาห์หน้ามั้งหรือจังอะไรสักอย่างแหละมัน
อ๋อเหรอ เพราะเขาเหลือคู่เดียวเออคริสตัลพาเลซอ่ะเขาเจอคริสตัลพาเลซนะไม่ผิดนะ
เหลือคู่เดียวใช่ใช่ ใช่ครับเหลือคู่เดียวผมว่าอาร์เซนอลเอาอยู่ไอ้เวอร์ตันอยู่ได้พักมาอาทิตย์หนึ่งมาแล้ว
สกอร์ สกอร์อะไร
คู่ดึกอ่ะ โดนยิงก็เยอะกองหน้าเขาก็เริ่มกลับมาเจซุสก็มาแล้วไอ้ คอนอะไรนะชื่ออะไรวะ
คนไหนตำแหน่ง
โยกเลสอ่ะ
อ๋อโยเคเลส
ยกเลส
โยกเลสก็ยังอยู่ไปกลับมาแล้วเหมือนกันใช่ไหมเหมือนน่าจะนี่
อืม
2-0ไป 2-0ว่า 2-0
อ่ะติว
ผม เอเวอร์ตัน ชนะ1-0เอเวอร์ตันชนะ 1-0
สกอร์เดียวกับพี่โอเคในบ้านเนาะ
ใช่ผมเพราะว่ามองว่า เอเวอร์ตันเขาชอบมาฟอร์มดีกันลักษณะเขาทีม
เคยดีใช่
หัวตารางหัวตารางแล้วกัน ยศ
ละเอียดขึ้น
ผมเหรอ ผมให้1-1แล้วกัน
อืม
เอ้ยตามหน้าเลย
ผมมองว่า
ท่าน 1-1นี่เขายิ้มนะ
เออ
ผมมองว่าอาร์เซนอล มันน่าจะล้าช่วงเนี้ย
อืม
มันน่าจะเพราะว่าเจอวูฟเขายังทำอะไรวูฟไม่ได้
อืมครับ
อ่ะ
มารอดู
พี่แก๊ส1-0
กัน1-0
เอเวอร์ตันชนะ
ผม 1-0
ยิ้มเลยนะ1-0เนี่ยโอ้โห
แต่แมนยูไม่ยิ้มนะเอเวอร์ตันขึ้นมา
เอ้ยแมนยูก็ชนะ
ไม่แมนยูต้องไปดูกับคู่ เพื่อนรัก
อ๋อ
ถ้าเพื่อนรักเสมอก็เสมอเพื่อนแพ้
อืมใช่ใช่เราจะไม่ทิ้งกัน
อ่า
ใช่
ก็ต้องลุ้นใช่ไหม
มาดู
ไอ้ผลก็ออกมาก่อน
ถูก
อ่ะคู่วันเสาร์คืนสุดท้ายเอ้ย
คู่สุดท้ายคือมัน
คู่สุดท้ายคืนวันเสาร์
อ่า
มั่วหมดแล้ว
สลับกันนิดหน่อยไม่เป็นไร
นะ คู่ตี 3ลีด ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบคริสตัล
คริสตัลพาเลซ
พาเลซ
เดี๋ยวแมนยูเตะวันไหน
วันอาทิตย์
ก็เนี่ยคืออัน
วันอาทิตย์
5 ทุ่ม
นี้คือคืนวันอาทิตย์เช้าวันเสาร์
เสาร์
ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่แมนยูเตะก่อนเปล่า
ไม่
แมนยูเตะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์5 ทุ่ม
วันอาทิตย์เนี่ย 5 ทุ่ม
วันอาทิตย์เลย 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
ใช่อันนี้มันคือวันเสาร์
ใช่
คืนวันเสาร์ตี
คืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ไง
3 คู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์ตี 3
เออถูกแล้ว
ไม่มันต้องแมนยูเตะก่อนเปล่า
ใช่
ไม่นี่แหละ
อ๋อเหรอ
ไอ้มันยูเตะก่อนไงเนี่ยครบแล้วนิวคาสเซิลคู่แรก1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่คืนวันเสาร์
เออถูกแล้ว เออ
ลีดผมให้ลีดอันเนี้ยเพราะว่าผมชอบตัวญี่ปุ่น ที่ว่ายิงอยู่ 2-3 นัดติดแล้วเนี่ย
อ่า
คานากะ
อานากะผมก็ชอบมันผมก็เชียร์ลีดให้ลีด
เออ ผมให้ลีด 1-0ไป
อื
เฉือน
ม
แบบเฉือนเลย
สุดมันนี่ผมชอบ2-1
เหรอ
ยิง2ลูกไง2-1นะ
โอเค
ผมไม่ลีด2-1
คริสตัลพาเลซ2-0
นี่
เอ้ย
เดี๋ยวเขาก็กลับมาแข่ง
ผมให้ลีด2-1
ไม่ นะ
นี่
เควิดโลเวน
ลอกการบ้านเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
เควิด
เออพูดอะไรวะ
เควิดเลวิน
ผมก็โดนมาแล้ว
<laughs> พูดอะไรวะนาทีสุดท้ายอ่ะเฮ้ย
เปลี่ยนตัวลงมา
เออท่านี้เลยแม่งเอ้ย
อ่ะเริ่มลีด
อ่ะ สรุป
คู่สุดท้ายวันอาทิตย์ไม่ใช่คู่สุดท้ายใครจัดวะเนี่ยวันอาทิตย์คู่เดียว
วันอาทิตย์คู่เดียว
รอนะ5 ทุ่มครึ่ง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
สำหรับเด็กแมนยูแล้วตื่นขึ้นมา
อีกแล้วเหรอ
เช้ากับวันจันทร์ที่สดใส
นี่
สดใสใช่ต้องสดใส
ตื่นยัง
แล้วก็สดใสอยู่ดีๆไอสัตว์เอ้ย
ตื่นยังอ่ะ ไม่แต่วันเสาร์ว่าจะได้ตามใจวันอาทิตย์เลยนะ
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
อุ้ย
ฮะ
ไม่อยากให้
พูดอะไรวะ
อยากให้เจอเพื่อนๆไงก็ได้จะได้คุยกันว่าเป็นไง
เออ อ่า
จะได้มีเรื่องคุย
อ่า
ไม่พี่ๆก็จะได้มีเรื่องคุยมั่งดูแล้วล่ะ
อ่ะคู่นี้แมนยูไป
อ่ะ
ไม่เอาเอาแมนยูไปเยือนแอสตันวิลล่าให้เด็กซิตี้พูดก่อน
เยือน อ่า
อ่า
เอ้าไม่มีตบได้เลยเหรอ
ไม่
ไม
ไม่ตบได้เลย
่ให้ก่อนเลย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหไม่มีงานแก้เลยโอ้โห
ไม่มีไม่มีให้ซิตี้พูดก่อน
แอสตันวิลล่า
เดี๋ยวลอกกันบ้าน
เปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ใช่
แอสตันวิลล่าก็ไม่ธรรมดาเขาไม่เฉยๆนะ
อืม
มันก็จริงเออ
เขาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แล้ววิลล่าพาร์คด้วยณเวลานี้ในวิลล่าพาร์คมันก็โหด
ในวิลล่าพาร์ค
ยากอะ แมนยูกำลังกลับมาฟอร์มดีเหมือนกำลังที่จะกลับมา
ยากนี่คืออะไร
พายาก
อ๋อทายยากโอเคโอเค
แต่ยากคู่นี้มันออกได้ทุกหน้ามันเป็นบอลสามหน้าได้เหมือนกันเพราะว่าแมนยูมันเริ่มกลับมาอยู่ในเส้นทางอยู่ในลู่ในทางตัวเองเริ่มที่จะกลับมาฟอร์มดีเริ่มเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่อง
หน้าไหน อืม อืม
เพราะไม่แพ้มาก็หลายนัดแล้วถูกไหม
ถูกครับถูกครับ
ชนะบ้างเสมอบ้างก็จริงแต่กลับมาอยู่ในเส้นทางตัวเองอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้จักคำว่าแพ้
ใช่สัก
เอ
แพ้เอเวอ
พักแล้วอ่ะสักพักแล้วถือว่าดี
ร์ตันนะ
ฮะ
นะ
เพิ่งแพ้เอเวอร์ตันไง
ไปโอเวอร์ตันมันก็ผิดพลาดกันได้ลูกเดียวมันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น
โอ้ยนับนานแล้ว
แล้วแพ้10 คนอ่ะนะ
เดี๋ยวพี่จะเอากลับไปฟอร์มปีที่แล้ว
ฮะ
ตอนนี้อยู่ตารางต้องให้เวลาเขากำลังมาแล้ว
เออ
กลับไปตั้นวิลล่าตอนเนี้ย
อ่า สักทีถ้างั้นนะ
พูดวนไปวนมาอยู่ได้
อืม อืมใช่
ผมจะบอกไอ้ตั้นวิลล่าชนะผมก็เกรงใจ
เอาดิ
เฮ้ยพูดมา
แต่เราเป็นเมืองเดียวกันยังไงผมก็ต้องเชียร์คุณอยู่แล้ว
อืม
มันมีผลนะผมโดยตรงด้วยแมนยู
เออ
ยังไงก็ต้องกลับขึ้นมาให้ได้เพราะถ้าพลาดนัดเนี้ยจะยาวเลย
อืม
ตัดกันโดยตรงมันเป็นเหมือนเกม6 แต้มนะเพราะว่ามันอยู่ชิดๆกันละ
ใช่ใช่
แล้วคริสตัลปาเลซเจอกับลีด ถ้าแมนยูชนะนัดเนี้ยแต้มมันจะขึ้นมาแซงไอ้กลุ่มที่อยู่ด้วยกันอะโอกาสที่จะแซงแล้วยืดทิ้งห่างได้สูง
อืม
อืม
ผมว่าแมนยูน่าจะต้องใส่สุด
อืม อืมอืม
2-1
2-1
1-2 1-2
1-2 แมนยูชนะ 1-2
แมนยูน่าจะ ใช่
อ่ะมาพี่เลยถ้างั้น
เอาเลยแมนยูเอาเลย
พี่คู่แรกไอ้คนแรกของแมนยูแล้วกันในนี้ แมนยู ถ้าพูดกับฟอร์มแล้วอ่ะก็สู้แอสตันวิลล่ายากแต่ ก็อย่างว่าแหละก็เด็กแมนยูนะก็อวยหน่อยก็4-2ไปชนะใช่ไปชนะแอสตันวิลล่าได้
4-2 อืม
ยิงเยอะยิง
ก็คือขอให้เอาโอกาสเนี้ยนัดที่แล้วก็ไปเสมอเขาแทนที่จะขึ้นที่5ให้ได้ก็ไม่ได้
อืม
เป็นอะไรก็ไม่รู้จะชอบอยู่เงี้ยเหลือเกิน ขอหน้าที่เถอะแฟนแมนยูขอ ชนะให้ได้นัดนี้ขอให้เป็น 4-2 ชนะขึ้นไปอยู่นู่นนะ
อืม
เหนือพี่ๆก็หน่อย
ได้โอเค
โอเค
ส่วนผม
ครับ
เฮ้ยไม่ให้ผมก่อนเหรอเอาก่อนก็ได้เอาก่อนเดี๋ยว
เออผม
เอาเลยเอาเลย
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ผมให้
ผมต้องแรงดีอย่างนั้นนะถ้าผมหลังสุดอะ
ผมให้2-0
2-0
clean sheet
ใครชนะ
ซื้อ clean sheet ทุกรอบอะแมนยูดิ
ใครกินคิดอ๋อ
แมนยูชนะ2-0เลย
อืม
ซื้อ clean sheet แม่งทุกนัด
ได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่เคยได้
2-0
ซื้อคือจีนบอกว่าซื้อแอปผิดเหมือนกันเลย
เออไม่เคย
<laughs>
ยังไม่ต้องซื้อแล้วซื้อกี่เชี่ยซื้อไอติม
ทำให้เลย ไม่เคยทำให้เลย
ก็คือ ไอ้ตันไปแมนยูไปเยือนวิลล่า
2-0
อ่า
แมนยูชนะ2-0
ใช่
อาทิว
สำหรับผม
ครับ
1-2แมนยูชนะ
อืม
ในบ้านวิลล่า ในวิลล่าพาร์ค
อ่ะตะกอเดียว
2-1 1-2 1-2ผม1-2
เพราะว่าจะยิงเขามันก็ไม่ง่ายไงประเด็นอ่ะ
มันไม่ง่ายหรอกใช่
ไอ้ มาร์ติเนสอ่ะอย่าลืมว่าเขามีโค
มาร์ติเนส
เออโคเจ็บ
เจ็บ
อ่ะ
ลูกอ่ะ
เปล่า
เขาก็รั่วได้
คือ
มันไม่นั่นแหละแต่มัน
สำหรับถ้าสำหรับผมนะถ้าเจอวิลล่าเนี่ยอย่าพลาดให้วิลล่านำก่อน
ยาก ใช่ เพราะเขาอึดแล้วเราหาจังหวะถ้าทีมอย่างมิล่าถ้าเขานำเราได้
แค่นั้น
แล้วมันรับแน่นกว่าเราจะหาโอกาสก็ไปยิงได้ มันก็ยากแหละโอกาสยิงน้อยพอยิง
มันก็จริง
<laughs> พอได้ยิงแล้วก็ต้องไปผ่านด่านมาร์ติเนสอีก
อ่าก็จริงแต่สำหรับที่ผมทาย1-2เนี่ย
เออใช่
มาร์ติเนสน่าจะเจ็บนัดที่แล้วก็ไม่ได้ลง
เนาะ
อืมเนี่ย
โคนะ
อืม
เฮ้ยมีลุ้นแล้วนะงั้นอ่ะ
บีซอน
แต่ก็น่ะ1-2แมนยูนำก่อน2-0มันก็จบไปแล้วมันไม่ต้องอันนี้ละ
โดน จบแล้ว
อืมปิดม็อก
อ่ะโอเคทิวให้
แค่สกอร์1-2 1-2
โอเคมาคู่สุดท้าย Monday Night ตี 3อีกแล้วครับฟูลแลมพบ
Nothing
นอตติงแฮมฟอเรสต์ อ่ะคู่นี้พี่ให้ก่อนเลย ฟูลแลมในบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเยือนแต่ฟอเรสต์ก็ไปตกมาได้พี่ให้คู่นี้ฟอเรสต์ชนะ
ไม่เป็นโหทีมท้าทาย
3-1
ฟอเรสชนะ3-1
ใช่
3-1แล้ว
ฟูลแลม
ผมก็คิดว่าฟอเรสชนะได้
อ่ะ
แต่ผมขอเพิ่มให้สักนิดนึง
ดูฟอร์ม
ครับ
เป็น3-2
ไอ้เกียงเหลือสูสี
3-2 3-2บอลพลิกไปพลิกมา
โอเค อ่ะ
ผัดกันยิง
ยศ
ผมให้ฟอเรส2-1
อ่า
เพราะฟอเรสกำลังฟอร์มดีเรื่อย
เฮ้ยแล้วมองไปฟอเรสหมดเลยเนี่ย
ผมย้อนแย้งอะผมเชียร์
เจ้าสัว
ฟูลแลมใช่ ว่าฟูลแลมความมั่นใจเขา มันอยู่ในกราฟที่กำลังขาขึ้นมาก่อน
นั่นแล้วแพ้นะ
นั่นแหละแต่มันก็ความมั่นใจมามันแพ้จริงแต่เดือดนะ
อืม
มันเล่นดีอ่ะมันถึงหมายถึง แล้วจากอันดับอ่ะผมว่า ฟูลแลมน่าจะเอาอยู่ในระดับเดียวกัน
อ่า เท่าไหร่
2-1ไหม2-1ไหมแล้วก็ยอดนิยม
อืม
โอเค
2-1 2-1
2-1ฟูลแลม
ก็ ฟูแล่มชนะ
ชนะ
ฟอเรสต์2-1
2-1
ก็
หมด
หมดกันไปใน
หมด อ่ะวีค
สัปดาห์
สัปดาห์ที่17 นะ
17 อ่ะ
หิว
อยู่อะไร
หิวแล้ว
ไม่กินนะ
ก็
กินอะไรแล้วหิวอีกอะ
สำหรับนี้ก็พอแค่นี้
อ่ะ
ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย
เอ้ยมองกล้องด้วยกล้องด้วย
แค่ชอบดูบอล
นี่พูดนะ
ทุกช่องทาง
นี่มีอะไรบ้าง
นี่ มีอะไรบ้าง
Facebook TikTok แล้วก็ YouTube
นี่
ตอนนี้ YouTube ก็ ค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆไปกลับอ่ะยังไงไม่รู้ยอด
ค่อยค่อยค่อย ค่อยๆเลย
ลง ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพวกเรา
ขอไว้ด้วยครับ กดติดตามแล้วอย่ากด <laughs> ยกเลิกได้ไหม
ถือก็กดอะไรนะ ถึงจะกดผิดก็เถอะ เว้นไว้ก็ได้
ปล่อยมันไปก็ได้
เออ
ก็ มีผู้ใหญ่ใจดี
นี่อ่ะ
อยากจะสนับสนุนพวกเรา ก็ติดต่อมาได้ทาง แค่ชอบดูบอล @gmail.com
นี่
ครับ
มันพูดยากอย่างว่าอีเมลหาเนี่ย
<laughs>
ต้องเว้นนึงเออสักหน่อยนึง
ไม่ก็คิดว่าเอ้ยอาจจะมีคนพูด
อ๋อ
ช่วยแทรกช่วยแซมกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ได้แต้มแล้วอ่ะให้มันลื่นไหลเหมือนตอนที่แบบขออนุญาตออกไปเที่ยวอะไรนะ
ก็
อ๋อ
ไม่มีไม่เคย
ขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ได้ไหม
ขอเลยนะขออีกที
อ่ะ ขอปิด
แค่ชอบดูบอล @gmail.com
นี่
เอ้ย
ติดต่อมาได้เลยครับ
นี่
ใครก็ได้
ได้ปลุก
<laughs>
อ่ะ
โอเค
โอเคงั้นเราสี่คนก็คงต้อง
ขอ
ลาไปก่อน
ครับ
นะแต่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ